สวัสดีครับ ชื่อเพชรนายาครับ
ค่าย
ศิษย์นายกอนงค์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ค่ายมวยศิษย์นายกอนงค์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วครับที่นั่น
เพชรนาเรือง เพชรสมหมายกับพี่ๆน้องๆในค่ายครับ
ก็คือช่วยๆกันเนาะเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสุดหล่อเคยเจอเนี่ย
ครับ ยังครับ
ออกเป็นไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาป่ะ
เสร็จครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
มวยบู๊มวยเข่าเหมือนกันครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนยังไง
ก็ชกไปเรื่อยตามสไตล์ตัวเองครับ
ตอนนี้น้องอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบสี่สิบห้าครับ
ต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
สี่สิบครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ช่วยเชียร์เพชรนาเยียด้วยครับ
เต็มที่แน่นอน ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับผม